สวัสดีครับผม พบพ้ออีกแล้ว มื้อนี้มาหาเบิ่งกินผลไม้ครับ ผลไม้อยู่ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ บักหว้าครับ พุ้นน่ะ โอ้ บักหว้า บักหว้าแซ่บเลย หวานครับ หวาน อู้ พุ้น บักหว้าครับ บักหว้า บักหว้า มันคาต้นเลยครับ แซ่บเลย หวาน เว้ย เห็นบ่ ทั้งตัวใหม่นั่น ตัวบักหว้าครับ เว้ย หน่วยมัน ครับ ว้า เห็นบ่ มาครับผม บักหว้าครับ โอ้ นี่ผมลงเทิงครับผม นี่ ผมขึ้นมาเทิง ขึ้นไปกินเทิงต้นมันแล้วครับนี่ โอ้ โอ้ เป็นหน่วย จะกินอยู่ กินบักหว้าปากแหล่ครับ บักหว้า บักหว้า แซ่บๆ เลยครับ บักหว้าครับผม มาเบิ่งบักหว้าครับผม เห็นบ่ครับ โอ้ย เห็นบ่ พุ้นน่ะ เป็นไง มีแต่แซ่บบ่ครับ โอ้ บักหว้า บักหว้า ขึ้นกินบ่ ว่าจังได๋ขึ้นได้ นี่ขึ้นเอาได้นี่ นี่ เห็นบ่ นี่ นี่มัน นี่บักหว้า พุ้นน่ะ โอ้ หลายเลยพุ้น เยอะแยะเลย บักหว้าบ้านๆ ครับ บักหว้าบ้านๆ นี่ บักหว้าบ้าน ต้นบ่ใหญ่เด้นี่ อยู่ข้างสวนนี่แหละ ผลไม้หายากครับ หากินยากในสมัยในบ้านซุมื้อนี้ หากินยาก เดี๋ยวผมสิชิมให้เบิ่ง นี่ครับ นี่ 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 บักหว้า ได้กินบ่ครับ นี่ครับ จำเลย แซ่บๆ เลย หวาน หวานดี หวานดี ไป เดี๋ยวขึ้นเอาอยู่นะครับ อู้ เยอะแยะครับ เยอะแยะเลย บักหว้าครับ หว้าหวาน หว้าหวาน แต่ว่าบ่ดีหม่องหนึ่งคือกินแล้วมันปากแหล่เนาะ กินแล้วปากแหล่ครับ บักหว้า โอ้ พอเห็นนกมาอยู่นี่หลายไหม มันพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ บักหว้าหวานครับผม เอาบักหว้ามาให้เบิ่ง ผลไม้ธรรมชาติ ผลไม้บ้านเฮา หากินยาก หากินยาก หากินยากซุมื้อนี้เนาะครับเนาะ เอ้า ส่ำนี้แหละครับ